สวัสดีครับตองเรื่องเล่าหน้าสดนะอันนี้คือ Socialcam ใหม่ของตอง Socialcam เก่าของตองถูกลบไปแล้วถูกบล็อกไปแล้ว ตองก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรคลิปกว่า200คลิปที่ตองทำขึ้นมาถูกลบออกไปชั่วข้ามคืน รู้ไหมว่ากว่าเราจะได้200คลิปต้องใช้เวลานานแค่ไหน ตองหมดน้ำลายกี่ลิตรกว่าตองจะเล่าเรื่องได้200คลิปถ้าเกิดเอาทั้ง200คลิปมาต่อเป็นนาทีต้องว่าเป็นชั่วโมง ถ้าเกิดว่าใครรู้ช่วยบอกตองทีนะ แล้วที่มันน่าแปลกก็คือ Socialcam ของแฟนตองก็ถูกบล็อกด้วยเหมือนกันไปเป็นแพ็กเกจคู่เลยค่ะเป็นเพราะอะไรก็ยังไม่ทราบเพราะคลิปที่ตองทำก็อย่างที่เห็นมันก็ไม่ได้ขัดหลักคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมมันไม่ได้ขัดสามหลักนี้เลย แต่มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นแต่ตองก็คิด ว่าเราก็ยังโชคดีที่คลิปส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้ใน Facebook ไว้ใน YouTube เพราะว่าก่อนตอนที่จะลงคลิปจากใน Socialcam มันมีให้เลือกว่าคุณต้องการแชร์ไปที่ไหนบ้างตองก็เลือกแชร์ไปที่ Facebook Twitter แล้วก็ YouTube ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดเตือนใจแล้วกันนะครับแง่คิดข้อแรกคืออย่าไว้ใจ Socialcam นะอย่าไปฝากคลิปอะไรใน Socialcam เพราะวันดีคืนดีคุณเปิด Socialcam มาคลิปของคุณอาจจะถูกลบทิ้งหายออกหมดโดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนก็ได้นะ และถ้าเกิดว่าใครรู้จักเจ้าของ Socialcam เจอแล้วฝากตบหน้าทีนะอันนี้พูดจริงเหมือนกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมว่าทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้อันนี้เตือนแล้วจริงๆนะอย่าไว้ใจมันเลย เจอมาแล้วบ๊ายบาย